พี่น้องครับ วิถีคอกควายปริญญามื้อนี้ เข้าคอก พาจีไมเนอร์เข้าคอกคอกควาย
kokkwaiparinya
เออนะไมเนอร์สวัสดีด้วยสิครับลูก
สวัสดีครับ
อืมป้าพามาทำอะไร
เก็บเห็ด
เก็บ
กับเอาขี้วัวใส่ต้นไม้
เอาขี้วัวใส่ต้นไม้ ใส่เรียบร้อยยัง
ใส่แล้ว
เออแล้วแล้วพาไปทำอะไรต่อ
ทำมาม่ากิน
พาเก็บเห็ดปวก
เก็บเห็ดปวก
เออนี่เห็ดปวกที่ได้เดี๋ยวจะ ทำมาม่าให้ไมเนอร์กิน เอามาม่าใส่กับเห็ดปวกไมเนอร์เคยกินยัง
ยัง
ยังใช่ไหม ไมเนอร์จะได้กินวันนี้แหละ นะครับเรียบง่ายครับพี่น้องครับวิถีคอกควายปริญญา ช่วงนี้โควิดหนักหนาสาหัส ทั่วประเทศทั่วโลกก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮากะ มาให้มาหน้า นะครับ บ่ต้องให้ผู้ใดบอกยากว่าต้องกักโตจังสั่นจังสี่แผนนั่นแผนนี่ มาอยู่ให้อยู่หน้าอากาศบริสุทธิ์เย็นไหมลูก
เย็น
เย็นมากลมพัดวีวีเลย ไหนแม่เนอเล่าดิว่าเอาขี้วัวใส่ต้นไม้เหนื่อยเปล่า
เหนื่อย
เหนื่อยใช่ไหมสนุกไหม
ไม่ค่อยหนุก
ไม่สนุก ทำไมไม่สนุกอ่ะ
งานเหนื่อย
งานเหนื่อย งานเหนื่อยออกกำลังกายกล้ามจะได้โตไงลูกเข้าใจยัง ไหนจับเห็ดปวกมาให้ดูดิให้พี่น้องดูเราดูดิ นี่เห็ดปวก เห็นไหมเอาดอกตูมมันด้วยดิลูกขาดีใหญ่นะเอาดอกดอกดอกตูมๆอ่ะ ดอกตูมๆนู่นไงนู่นไงขาใหญ่นี่ อันนี้ดอกใหญ่ไงนี่ดอกตูมมันเป็นอย่างนั้นไงนี่ นี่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 ดอกตูมๆนี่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 ก็เรียกดอกตูมเขาจะยังลูก
มันใหญ่
ขาใหญ่ๆเนี่ยเนี่ยเขาเรียกเห็ดปวกตาบเขาจะยัง
เข้าใจ
เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกใหญ่พี่น้องเห็ดปวกตาบขึ้นจะตามจอมโพนปวก นี่แหละครับพี่น้องคำตอบ ปลูกป่าแล้วได้อะไรป่าได้ทุกวันป่ะลูก
ได้เห็ด
ได้ทุก
ได้ทุกวัน
ได้ทุกวันเอาไปให้ยาย วันนี้จะต้มมาม่า ผสมกับยำยำ โฆษณาให้พร้อม ใส่กับเห็ดปวก ให้จีไม่เนยกิน มันจะอร่อยมากเข้าใจยังลูกเห็ดปวกมันจะออกรสหวานครั้งแรกในชีวิตเลยไม่เนยจะได้กิน ครับพี่น้องไม่มีหยังครับพี่น้องไทย อ่าให้พี่น้องเห็นบรรยากาศคอกควายปริญญาวิถี บ้านๆเรียบง่าย นะครับ ดังไฟแล้ว นะครับบัดนี้ก็สิขูดตีนเห็ด ขูดตีนเห็ดแล้วก็เอาไปล้าง แล้วก็ต้มใส่มาม่า พาลูกชายกินของแปลก กินข้าวหลายก็เบื่อครับพี่น้องครับ เปลี่ยนเมนูแหน่จักหน่อย อาหารญี่ปุ่นครับเห็ดปวก มันสิเป็นจั่งใดคิดว่าสิแซ่บอยู่ ใช่ไหมแม่เนอคิดว่าจะแซ่บไหม
แกงเห็ดปวก
<laughs> ของแปลกนะอ้าวแม่เนอล่ำลาฝากช่อง kokkwaiparinya หน่อยที่ลูกทำยังไงลืมหรือยัง
สวัสดีครับ
อืมทำไงสับตะไคร้อะไรยังไง ลืมหรือยัง
กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามด้วย
เออ เออ กดอะไรอีก
สวัสดีครับ
เออกดกระดิ่งด้วยไหม
กดกระดิ่ง
เออเพื่อแจ้งเตือนดูคลิปต่อๆไปใช่ไหม
ใช่
อืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนเอาเห็ดปวกมาเลยบ่ได้ถ่ายตอนเก็บครับพี่น้องครับอ่ะล่ำลาครับพี่น้องครับ
เห็ด
kokkwaiparinya เรียบง่ายใช้ชีวิตบ่ยุ่งยาก สบายๆชิวๆสายป่า สวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสามรอบแล้วสวัสดี <laughs>